กิจกรรมใหม่มาแล้วครับทุกคนสำหรับกิจกรรมยุครุ่งโรจน์นะครับกิจนี้สายฟรีเล่นโคตรง่ายครับแจกของเยอะด้วย
สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับกิจใหม่ทำการเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจยุครุ่งโรจน์นะครับกิจนี้ก็มีทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนะ แต่ว่ากิจนี้ครับสายฟรีเล่นง่ายสบายๆครับได้ของเยอะด้วย ไปครับก็พูดถึงสายเติมกันก่อนนะครับสายเติมก็จะมีนี่นะครับเป็นกล่องยุครุ่งโรจน์นะครับก็จะเป็นเฟอร์นันโดตอเรสนะครับรางวัลใหญ่ ก็ตัวนี้นะครับถ้าเหมาแพ็คเนี่ย5,000 บาทนะครับโอ้โห โคตรแพงนะครับไม่เป็นไรก็สำหรับสายฟรีนะครับกิจนี้ครับยุครุ่งโรจน์กิจนี้เล่นง่ายมากๆเลยครับ อธิบายคร่าวๆครับ กิจนี้ไม่มีอะไรมากที่หน้าหลักนะครับ กิจนี้เนี่ยจะมี 4 สัปดาห์นะครับ เป็น 4 สัปดาห์ แล้วแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมี 4 ทีมนะครับที่เป็นแบบไฮไลท์หลักของกิจนี้นะ สัปดาห์แรกครับเป็นลิเวอร์พูลครับ อันนี้นักเตะลิเวอร์พูลเข้าเต็มเลยแฟนลิเวอร์พูลน่าจะชอบกันนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าครับเป็นเรอัลมาดริดนะ สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับ แล้วก็เป็นยูเวนตุสครับสัปดาห์ท้าย ก็ถ้าเราเคลียร์ภารกิจทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้นี่เลยครับ เป็นไอคอนนะครับของแต่ละทีมนะ 112 ครับฟรีๆครับ 1 ตัวเลยนะตรงนี้ นี่ครับ ก็จะสามารถกดรับได้เลย แล้วก็สลับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสลับคนที่เคลียร์ภารกิจไม่เสร็จนะครับ ก็สามารถเอาแต้มมาแลกได้นะครับ ตรงนี้ 12,000 แต้มนะครับแลกตัวได้สำหรับคนที่เคลียร์ภารกิจไม่เสร็จก็สลับอีเวนต์นะครับไม่มีอะไรเยอะเลย ก็สลับกิจกรรมนี้นะครับไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าลิเวอร์พูลเลยนะครับสลับสัปดาห์แรกไปครับ ก็ลิเวอร์พูลนะครับนี่เลย แล้วก็มาเล่นเกม skill ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะมี 2 อันนะ ตรงนี้คือจะรีทุกวันนะครับ มาเล่นได้ทุกวันเลยสลับตรงนี้ แล้วก็นี่ครับทางขวานะทางขวามือของเราครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับเป็นแมตช์ให้เราเล่นนะครับ ของวันนี้เนี่ยผมก็เล่นเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็มาอ่านภารกิจตรงนี้ครับ ก็คือทำประตูด้วย 1 ลูกด้วยครับ ด้วยกองกลาง แล้วก็ชนะแมตช์นะครับ ตัวนี้เราก็จะได้ทั้งหมด 400 แต้มเลย ก็นี่นะครับ มันก็จะมีอีก 2 แมตช์ที่เหลือนะครับ เราก็มารอเล่นได้ พอเล่นครบทุกแมตช์ตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถมารับนี่เลยครับ เป็นรูปโลโก้ผู้ใช้นะครับ ก็คือเป็นเจอหลาดนะตรงนี้ ถ้ากดรับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ยจะผ่านบทนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปเล่นบทเรอัลมาดริดต่อได้เลย ประมาณนี้ครับ มีแค่นี้เลยกิจนี้ไม่มีอะไรยากเลยครับสำหรับกิจนี้นะ ก็เคลียร์ด่านให้ครบครับ เคลียร์แมตช์ให้ครบ แล้วก็มารับของชิ้นสุดท้าย ก็จะเป็นการจบบทไปนะครับ แล้วพอเล่นจบบทครบ 4 บทแล้วเนี่ย เราก็จะมารับของตรงนี้ได้ครับ เป็น112 1ตัว เหมือนที่ผมพูดไปนะครับ ในตอนแรก ก็มีแค่นี้เลยครับ แล้วก็เหรียญที่เราได้มานะครับไอ้โทเค็นเนี่ยนะครับโทเค็นนี้เราก็มาที่หน้ารางวัลได้ครับ แล้วเราก็มาแลกของได้ อย่างในหน้าลิเวอร์พูลเนี่ยแจกของโคตรเยอะนะครับ นี่เลยของตามนี้นะครับ แล้วก็ใช้โทเค็นแลกตามนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นละ 300 โทเค็นนะครับ อย่างขั้นแรกเนี่ยนี่นะครับ 150 แต้มเพิ่ม rank ก็ 300 ครับ นี่เลยแลกมาเลยครับ เรียบร้อย ต่อไปครับเป็นเพชร1,000นะครับเราก็แลกมาเลย ก็ตรงนี้นะครับมาแลกได้ทุกวันเลยนะ คือกิจนี้ครับสายฟรีมันก็แจกของเยอะเหมือนกันนะ ถึงสายเติมครับมันจะมีตัวเทพอย่างพวกเจอหลาดตอเลสมา แต่ไม่เป็นไรครับสายฟรีมาเล่นกิจตรงนี้เนี่ยได้ของเยอะเหมือนกันครับทุกคน นี่ครับรางวัลใหญ่ก็จะเป็นจิ๊กซอว์นะครับเป็น 60 จิ๊กซอว์นะสำหรับตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่เลยแจกเพชรเยอะนะครับ ตรงนี้นะ แต้มเพิ่ม rank ก็แจกเยอะครับ เนี่ยแล้วมี 4 สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นเรอัลมาดริด FC บาเยิร์นแล้วก็ยูเวนตุสนะครับตามลำดับ ส่วนในหน้าแกลเลอรี่นะครับก็ไม่มีอะไรครับ ก็เหมือนที่เราคุ้นเคยกันนะก็จะเป็นการแลกจิ๊กซอว์นั่นเองครับ ดูดิครับนักเตะลิเวอร์พูลโคตรเยอะอะเอาดิสัปดาห์แรกนะครับ ก็ตัวที่ผมน่าสนใจจริงๆนะครับเดี๋ยวผมก็มาคุยกันเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวที่รู้สึกว่าน่าสนใจจริงๆก็จะเป็นนี่เลยครับ ชาบี้อลอนโซนะครับตัวนี้ CDM สาย Box to Box โคตรดีครับตัวนี้ คือมันเติมเกมสูงนะตัวนี้ work rate เป็นสูงสูงครับ แล้วก็ให้พลังแฝงมาเป็นตัวทำเกมจากแนวลึกนะครับ หรือว่า Deep Lying Playmaker ก็เป็นตัวที่แบบจ่ายบอลโคตรดีนะครับ CDM ตัวนี้ สไตล์ก็จะคล้ายๆปีโลเลยครับ แต่ว่าซาบี้เนี่ยคือจะเติมสูงกว่านะครับ ตัวนี้ work rate เป็นสูงสูงด้วย กึ่งตัวทำเกมแล้วก็กึ่ง box to box นะครับ ตัวนี้นะ น่าสนใจมากครับตัวนี้ แล้วก็ตัวที่น่าสนใจตัวนึงนะครับ ก็จะเป็นสตีเวนเจอร์ราร์ดเลยครับ ตัวนี้เป็นร่างรองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นร่าง top นะไอ้ร่าง top เนี่ยคือมันต้องแบบเก็บนักเตะ 3 ตัวนะครับ เพื่อไปแลกเป็นเจอร์ราร์ดร่าง top ก็ร่าง top เนี่ยโคตรโหดนะครับเท้า55 ด้วย แต่ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ถึงจะเป็นร่างรองแต่ก็โหดเหมือนกันครับ ตัวนี้ นี่เลยครับ น่าสนใจเหมือนกันเลยเป็น box to box ตัวหนึ่งที่โคตรเก่งนะครับของเกมนี้ แล้วก็ 115 อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเลยจริงๆ ก็จะเป็นนี่เลยครับสำหรับลีเซ่นะครับตัวนี้ผมก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับร่าง 112 คงไม่ต้องบรรยายเลยนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปไปแล้วนะสำหรับลีเซ่ตัวนี้อ่ะก็เก่งมากๆเลยครับ แล้วก็สำหรับสายงบน้อยนะครับก็จะมีนี่เลยครับเป็นเดิร์กเขานะที่ดูน่าสนใจจริงๆตัวนี้ ก็เป็น box to box ตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยครับสำหรับเดิร์กเขา แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นนี่เลยครับสำหรับมาร์เคลาโนนะเป็น CDM ตัวหนึ่งที่เกมรับโคตรแน่นครับแล้วก็จ่ายบอลดีสุดๆเลยครับสำหรับมาร์เคลาโนตัวนี้เก่งมากครับ และตัวสุดท้ายนะครับที่ผมแนะนำของ week ที่1นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ นี่เลยมาที่แบร์นาโดซิลวาเลยนะครับ ตัวนี้ 200 จิ๊กซอว์โคตรถูกโคตรเก่งโคตรดีครับแบร์นาโดซิลวานะตัวนี้ ก็เก่งหลายร่างแล้วครับ เรื่อง speed เนี่ยอาจจะไม่ได้ไวมากแต่ตัวนี้เนี่ยเด่นเรื่องการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลนะครับคือเป็น playmaker ที่ดีมากๆครับตัวนี้ นี่เลยครับตำแหน่งรองก็มี RM นะครับ เท้าเป็น 5-4 พลังงาน 5 ดาวครับเล่นเต็มเกมสบาย แล้วก็ดาวครับให้มาที่ 4 ดาวเลยนะตัวนี้นะ นี่ครับไส้ในส่งบอลครับโคตรดีเลยเบร์นาโดซินวาตัวนี้ก็เก่งมากๆเลยครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับการพาดูกิจนะ คงไม่มีอะไรมากครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูจุดสุดท้ายนะครับ ก็เป็นจุดที่แบบทำให้สายฟรีเนี่ยสามารถสู้สายเติมได้นะครับ ตรงนี้ก็คือนี่เลยครับ มาที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ไปที่การแลกเปลี่ยนลีกครับ นี่ครับทุกคนเกมแจกโอไวรันนะครับ ตรงนี้สามารถเอาโทเค็นลีกเนี่ยมาแลกได้เลยนะครับ เป็น 114 ฟรีนะตัวนี้แล้วมันเก่งมากๆเลยครับสำหรับโอไวรันตัวนี้สำหรับใครที่เคยเล่นร่างเก่าๆมาก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ตัวนี้โคตรเก่งครับโอไวรันอยากดูกันหรือเปล่า ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจัดมาให้ดูครับสำหรับโอไวรันตัวนี้ นี่ครับ60,000 แต้มแล้วแต้มผมก็มีด้วยนะ เดี๋ยวผมจัดมาให้ดูได้นะครับสำหรับโอไวรันถ้าอยากดูก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ครับคงมีประมาณนี้แหละครับ ที่ทำคลิปนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าเผื่อบางคนนะครับเป็นมือใหม่หรือว่าใครที่เป็นสายฟรีนะครับ แล้วแบบยังไม่รู้นะครับว่ากิจเล่นยังไงอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับตรงนี้ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเกิดชอบกดไลค์กดตามผมได้นะครับคอมเมนต์คุยกันได้เหมือนเดิมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ